ปกิณณกธรรม ตอนที่ สองร้อยหกสิบหก สนทนาธรรม ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
และเราจะเชื่อตามพระองค์ไหมคะว่าทำไมไม่ทรงแต่งตั้งบุคคลใดเป็นศาสดาแทนพระองค์ ในเมื่อ สมัยโน้นนะคะก็มีพระภิกษุที่เป็นอรหันต์มากมาย ท่านพระมหากัสสปะก็ยังอยู่ ท่านพระอานนท์ก็ยังอยู่ พระอริยะบุคคลมากมายก็ไม่ทรงตั้งบุคคลใดเป็นศาสดาเลย เพราะว่าพระธรรมที่ได้ทรงแสดงไว้ดีแล้วนั่นแหละเป็นศาสดา ทุกยุคทุกสมัยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องจากโลกนี้ไปทั้งนั้นและอะไรจะเหลือถ้าแต่งตั้งเป็นบุคคลนะคะแต่คำสอนที่ได้ทรงแสดงไว้แล้วนั่นแหละจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ ถ้าใครศึกษาคำสอนก็สามารถที่จะเข้าใจความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าค่อยๆเห็นพระคุณจริงๆนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่กราบไหว้บูชาแต่ไม่รู้ว่าพระคุณที่สวดสรรเสริญนั้นน่ะคืออะไร เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเป็นผู้ตรงขึ้นต่อพระธรรมที่จะรู้ว่าถูกคืออย่างไรไม่ถูกคืออย่างไร
แต่ผมยังกลัวว่า ในขณะที่เราสอนในกลุ่มน้อยเนี่ยในในระดับโรงเรียนเนี่ยแต่พฤติกรรมของ สังคมเนี่ยคนเรามัน ห่างไกลพระรัตนตรัยขาดความเชื่อถือพระไตรตามหลักของอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย มันจะสู้กระแสมันได้หรือเปล่าและจะรออีกกี่ปีกี่ชาติที่มันจะ เห็นตรงเห็นดีเห็นงามอย่างเงี้ยครับอย่างตรงแบบพระธรรมของอาจารย์เนี่ยครับ
ค่ะถึงมีน้อยก็ดีกว่าไม่มีเลย
พอดีสงสัยนะครับ อย่างนิพพานเนี่ยบอกเป็นอสังขตธรรม ไม่มีเหตุปรุงแต่ง แล้วเวลาเราทำบุญทำทานก็ให้เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานในอนาคตการโน้นเทินแล้วก็เจริญมรรคแปด ถ้าเจริญไปนี่ถือเป็นเหตุหรือเปล่าครับให้ถึง
ไปไหนอะคะ ไปไม่มีจุดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ที่เจริญว่าจะให้ไปนิพพานนะครับ จะถือว่าเป็นเหตุไปถึงนิพพานหรือเปล่าครับดังนั้นนิพพานก็ต้องมีเหตุให้ถึงหรือเปล่า
การอบรมเจริญปัญญาตั้งแต่ขั้นการฟังเพื่อละความไม่รู้นะคะเพื่ออบรมปัญญาที่สามารถที่จะเห็นนามธรรมและรูปธรรมตามความเป็นจริงจนสามารถที่จะละความติดข้องจึงจะประจักษ์แจ้งในธาตุอีกอย่างหนึ่งซึ่งต่างกับธาตุที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสภาพของนิพพานอย่างเดียวนะคะที่สามารถจะทำให้ดับกิเลสได้เมื่อปัญญาสามารถรู้แจ้งลักษณะของนิพพาน โลภะเนี่ยค่ะติดข้องในทุกสิ่งทุกอย่างที่มี โลภะติดในกุศลได้ไหมคะ กุศลของเราเรามีกุศลเยอะเราอยากจะทำกุศลมากๆด้วยความต้องการ เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมดเนี่ยค่ะสามารถเป็นที่ตั้งของโลภะเป็นที่ยึดถือของโลภะได้เว้นนิพพาน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีนิพพานนะคะดับกิเลสใดๆไม่ได้เลยทั้งสิ้น แต่เพราะเหตุว่านิพพานเป็นปรมัตถธรรมที่มีจริง แต่ว่าจะสามารถรู้แจ้งได้ด้วยปัญญาที่ถึงขั้นที่สามารถจะรู้นิพพานได้ จึงจะมีนิพพานเป็นอารมณ์ขณะใดนะคะขณะนั้นก็จะเป็นโลกุตระจิตที่ดับกิเลส ได้แก่โสตาปฏิมัคคจิตซึ่งเป็นโลกุตระกุศล ระดับแรกนะคะเป็นปัจจัยให้เกิดโสตาปัตติผลซึ่งเกิดสืบต่อทันที กุศลใดๆที่ทำเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะให้ผลทันทีได้เว้นโลกุตระกุศล เพราะว่าจิตเนี่ยเกิดดับสืบต่อไม่มีระหว่างขั้นเลยนะคะจิตขณะนี้ดับเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดถ้าเป็นกุศลจิตที่ได้กระทำเช่นในวันนี้ที่ได้ศึกษาธรรมะได้เข้าใจธรรมะนี่นะคะเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญายังไม่ได้ให้ผลทันที กุศลทั้งหลายเนี่ยค่ะไม่ได้ให้ผลทันทีที่กุศลนั้นดับไปเว้นโลกุตระกุศลคือเวลาที่โสตาปฏิมัคคจิตเกิดและดับไปโสตาปฏิผลจิตต้องเกิดสืบต่อทันทีไม่มีระหว่างขั้นเลย เพราะว่าโสตาปฏิมัคคจิตนะคะเป็นการดับกิเลส เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นจิตที่จะทำให้ปฏิสนธิทำให้เกิดผลคือปฏิสนธิ โสตาปฏิผลจิตเนี่ยไม่ได้ทำกิจปฏิสนธิเหมือนอย่างกับวิบากของกุศลอื่นๆนะคะที่ทำกิจปฏิสนธิได้ทำกิจภวังค์ได้แต่ว่าพวกโลกุตระวิบากซึ่งเป็นผลของโลกุตระกุศลนี่ค่ะไม่ได้ทำกิจที่ทำให้ปฏิสนธิแต่ดับการเกิดในอบายภูมิแล้วก็ดับการเกิดจนกระทั่งไม่มีการเกิดอีกเลยเมื่อถึงความเป็นอรหัตตมรรค มีจริงนะคะต้องอบรมเพราะว่าผู้ที่ได้ประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นอริยสัจจะเนี่ยมีมากมายนับไม่ถ้วน ในครั้งอดีตกาล ท่านเหล่านั้นก่อนที่จะถึงระดับนั้นก็เหมือนเราเนี่ยค่ะจากความไม่รู้ก็ค่อยๆรู้ค่อยๆรู้จนกระทั่งถึงระดับขั้นที่รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ จากความเป็นปุถุชนก็สู่ความเป็นกัลยาณปุถุชนแล้วก็อบรมเจริญปัญญา จนกระทั่งประจักษ์ความจริงของสภาพธรรมะ
อาจารย์จะแนะอย่างไรครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะทำให้สถาบันการศึกษาอย่างน้อย สี่ห้าแห่งหกเจ็ดแห่งที่เรามาเนี่ยจะได้กลับไปสั่งสอนอบรมนักเรียนให้มีการทำพิธีกรรมต่างๆเนี่ยที่มันเป็นเอื้อหรือเกื้อกูลต่อการเสริมสร้างปัญญาไม่ใช่เป็นพิธีกรรมแต่เพียงถ่ายเดียวครับ
จริงๆแล้วนะคะ การศึกษาทั้งหมดเนี่ยต้องมาจากผู้รู้ถูกต้องไหมคะถ้าไม่มีผู้รู้แล้วก็จะให้การศึกษาใดๆไม่ได้เลยพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันก็จะต้องมีผู้ที่ศึกษาแล้วก็เข้าใจธรรมะตามวัดเนี่ยท่านก็มีการศึกษาปริยัติธรรมเท่าที่ทราบนะคะแต่ว่าก็ต้องเป็นเรื่องที่ตรงกับจุดประสงค์เพราะว่าถ้าจุดประสงค์เพื่อต้องการได้รับประกาศนียบัตรหรืออะไรเป็นเครื่องยืนยันการศึกษานะคะอันนั้นก็ไม่มีในครั้งพุทธกาลเพราะว่าเป็นเรื่องละเรื่องขัดเกลาจริงๆแต่ถ้าศึกษาเพื่อที่จะรู้เพื่อที่จะเข้าใจส่วนตัวของเราเนี่ยนะก็ไปศึกษา ที่มีการศึกษาปริยัติธรรมเรื่องจิตเรื่องเจตสิกได้แต่ส่วนใหญ่นะคะก็จะเน้นไปในเรื่องของจำนวนนะคะแต่ว่าข้อความต่างๆเนี่ยที่มีในพระไตรปิฎกก็ยกขึ้นมากล่าวแต่ผู้ฟังต้องพิจารณาและต้องสอบเหตุผล ให้เกิดความเข้าใจของตัวเองด้วย จริงๆแล้วเรื่องประเพณีต่างๆเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานะคะแต่ก็ต้องดูว่ามีความเข้าใจถูกต้องในสิ่งนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำค่ะก็ขอยกตัวอย่างจริงนะคะคือการสวดศพที่เป็นพระอภิธรรมเนี่ยค่ะคนฟังเนี่ยไม่เข้าใจหรอกใช่ไหมคะแต่ก็ยังคงมีการสวดอยู่ แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าพยายามที่จะรู้ว่าเป็นคำสอนซึ่งเราวันหนึ่งเนี่ยเมื่อได้ศึกษาแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้ เหมือนกับเป็นเครื่องเตือนนะคะว่าอย่าทิ้งอย่าลืมคัมภีร์ที่สำคัญมากนะคะคือพระอภิธรรม แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจก็เป็นอย่างที่ทุกงานศพที่เราเห็นนะคะ บางคนก็มีสนทนาธรรมด้วยนะคะ นอกจากการสวดเพราะการสวดก็พระที่ท่านมารับไทยธรรม ที่อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายเป็นผู้สวด
อาจารย์คะรบกวนเรียนถามอาจารย์เรื่องของกัลยาณมิตรค่ะ
เป็นมิตรที่ดี มิตรที่ดีนี่ก็ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะในทางธรรมะ ก็เป็นกัลยาณมิตรในทางธรรมะ ใครเป็นกัลยาณมิตรคะ สูงสุดของกัลยาณมิตรคือใคร พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยให้โทษกับใครเลยทั้งสิ้น
ถาม องค์ของการเป็นพระโสดาบันนี่จะเป็นได้ต้องประพฤติปฏิบัติยังไงบ้างครับ
ต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรม ศึกษาให้เข้าใจนะคะ คบสัตบุรุษแต่ก็ยากที่จะรู้ว่าใครเป็นสัตบุรุษ ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาจึงจะรู้ได้ฟังธรรมะของท่าน พิจารณาด้วยความแยบคายประพฤติธรรมะสมควรแก่ธรรมะ ก็เป็นเพียงหัวข้อหัวข้อนะคะแต่หัวข้อทั้งหมดเนี่ยต้องเข้าใจ มิฉะนั้นเพียงแต่อ่านเฉยๆนี่เราจะทำยังไงได้นะคะเราต้องมีความรู้ธรรมะก่อนแล้วเราถึงจะสามารถเข้าใจได้อย่างการที่จะรู้ว่าใครเป็นสัปบุรุษหรือผู้ที่ประพฤติดีตามธรรมะผู้ที่ประพฤติถูกต้องเนี่ยก็ต้องศึกษาธรรมะแล้วถึงจะรู้ได้
เดี๋ยวขอขยายหน่อยไอ้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนี่แค่ไหนจึงจะเรียกว่าสมควรนะครับ
ขณะนี้เป็นธรรมะ ถูกต้องไหมคะ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่การที่จะรู้ว่าเป็นธรรมะ ถ้ารู้ว่าเป็นธรรมะแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้ถูกต้องให้ยิ่งขึ้น ก็ไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรมะสมควรแก่การที่จะรู้แจ้งธรรมะ สิ่งที่ได้เรียนแล้วเนี่ยค่ะอย่าคิดว่าเป็นแต่เพียงแค่นี้นะคะแต่สิ่งที่เริ่มเห็นว่าเป็นจริงเนี่ยจะมีความจริงถึงขั้นที่ประจักษ์แจ้ง ในทุกคำที่ได้ยินเช่นสภาพธรรมะเกิดแล้วดับ ขณะนี้มีสภาพธรรมะกำลังปรากฏให้รู้จริงๆเป็นธรรมะจริงๆแต่ยังไม่ประจักษ์การเกิดและดับ แต่ว่าโดยการฟังเนี่ยพิจารณาและต้องรู้ว่าสิ่งใดปรากฏสิ่งนั้นต้องเกิดค่ะไม่เกิดก็ปรากฏไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อการเกิดของธรรมะมีจริงการดับของธรรมะมีจริงปัญญาก็ย่อมสามารถที่จะประจักษ์แจ้งได้มิฉะนั้นการฟังของเราก็เป็นโมฆะทั้งหมด เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะจริงๆนะคะก็คือปฏิบัติธรรมะที่จะทำให้รู้แจ้งสภาพธรรมะที่สมควรที่จะรู้แจ้งได้การอบรมนั้นนะคะหนทางนั้นเป็นหนทางที่สมควรที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะได้ก็เป็นการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะ เพียงขั้นฟังเนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะหรือยังหรือเป็นเบื้องต้นที่จะทำให้ถึงการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะเป็นเรื่องที่จะต้องอบรมว่าเมตตาจริงๆเนี่ยค่ะคืออโทสะที่มีต่อสัตว์บุคคลต่างๆคือความไม่โกรธเพราะว่าเวลาโกรธแล้วเนี่ย ที่เคยเป็นอย่างดีก็กลายเป็นอย่างร้ายไปหมดที่เคยพูดดีก็กลายเป็นคำร้ายๆที่หวังดีก็กลายเป็นหวังร้ายไปหมดใช่ไหมคะนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องเข้าใจจริงๆว่าขณะใดที่โกรธขณะนั้นนะคะไม่ใช่เมตตาสมควรไหมที่จะกล่าวว่าสัพเพสัตตาถ้าเรายังเป็นอย่างนี้อยู่ แต่ว่านะคะถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย จะมีสติระลึกได้เพราะว่าสติเนี่ยค่ะมีหลายระดับ ยังไม่ใช่สติที่ระลึกรู้ในสภาพที่เป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรมนะคะเพราะเราบังคับไม่ได้พอฟังวันนี้แล้วจะให้สติไประลึกลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเลยเป็นไปไม่ได้เลยแต่สติจะค่อยๆเกิดค่อยๆเป็นไปทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้างและเมื่อนั้นเราก็จะรู้ว่าขณะที่สติเกิดเป็นกุศลตรงกันข้ามกับขณะที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นแม้แต่เมตตาเนี่ยนะคะตั้งแต่คนในบ้านคนนอกบ้านไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงแม้แต่ทุกคนหรือคนแปลกหน้าซึ่งไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลยความเมตตากับความไม่เมตตาเนี่ยก็ต่างกันอย่างนี้นะคะเป็นเพียงการอบรมยังไม่ถึงอัปปนาสมาธิ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ใช่ฌานจิตถ้ายังไม่ถึงฌานจิตแล้วเนี่ยนะคะการที่เราจะแผ่ความเมตตาของเราออกไปทั่วทิศเริ่มตั้งแต่ทิศนี้แล้วก็ทิศโน้นไม่ว่าจะมีสัตว์อะไรทั้งสิ้นทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทั้งหมดนะคะจึงจะเรียกว่าแผ่แต่ขณะที่ยังไม่มีนะคะมากพอเนี่ยต้องอบรมเจริญใช้คำว่าเจริญเมตตาได้ค่อยๆอบรมให้มีมากขึ้นแต่จะใช้คำว่าแผ่ไม่ได้
งั้นขอเปลี่ยนคำแผ่เมตตานี้เป็นคำอธิษฐานอะไรสักอย่างได้ไหมคะเพราะเราอธิษฐานให้สัตว์ทั้งหลายไม่มีเวรกันอธิษฐานให้ไม่เบียดเบียนกันอะไรอย่างเงี้ย
และจะเป็นอธิษฐานหรือเปล่าคะ
คำก็อธิษฐานเพราะว่าเป็นไปในทางเดียว
และจะเป็นอย่างที่เราอธิษฐานหรือเปล่า
ก็จะให้เป็นนะคะเข้าแถวกันเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นขอให้อธิษฐานวันนี้เลยสัตว์ทั้งโลกนี่ก็จะได้ปลอดภัย ไม่มีอันตราย ถ้าเป็นไปได้ เป็นไปได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้
เราจะคิดยังไงสัตว์ทั้งหลายก็มีกรรมเป็นของของตนคำนี้ลืมไม่ได้เลย ผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนจริงๆที่ได้ฟังพระธรรมเนี่ยนะคะจะมีความเข้าใจมั่นคงในเรื่องกรรมและผลของกรรมยิ่งขึ้น แม้แต่ในการอบรมเจริญปัญญาก็จะเห็นกรรมชัดเจนและผลของกรรมชัดเจนด้วย ว่าเป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่าง
อาจารย์ครับในกรณีที่เราถูกบังคับมาอย่างเงี้ยแล้วเราในฐานะเป็นครูผู้สอนมาเนี่ยครับ เราจะไปแก้ตรงไหนนะครับเพราะมาทำมายึดติดมาไม่รู้กี่สิบร้อยปีแล้วครับการแผ่เมตตา
เปลี่ยนได้ค่ะ หลังจากที่เราสนทนาธรรมแล้วศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยนะคะเราอุทิศส่วนกุศลได้แทนเมตตา
ที่เราติดรูปแบบอาจารย์ครับ
เราก็เปลี่ยนสิคะ
เช่น ทุกเช้านี้ธงชาติขึ้นใช่ไหมครับสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาแบบสัพเพสัตตาถือว่าที่กรณีอาจารย์บอกว่าเราเปลี่ยนจากคำว่าแผ่เมตตาเป็นเจริญสติและคำกล่าวแล้วครับอาจารย์ครับ
เอ่อ ขอโทษนะคะคือเจริญสติเนี่ยคงจะต่างคนต่างเจริญนะคะแต่ทีนี้ถ้าจะเราจะมีแผ่เมตตาด้วยเนี่ยขณะนั้นนะคะไม่เป็นจริงอย่างที่เราพูดเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทำสิ่งที่ไม่จริง
เมตตาครับโทษโทษ
เคารพธงชาติก็เคารพต่อจากนั้นก็จะเป็น
ตัดตัดแผ่เมตตาไปเลยเหรอครับ
ไม่ต้องแผ่สิคะ
อ๋อ ถ้ากรณีที่อาจารย์จะเจริญสติแล้วครับรูปแบบเป็นยังไงครับวิธีการ
ไม่มีค่ะถ้ามีรูปแบบเมื่อไหร่เป็นอัตตาเมื่อนั้นมีไหมคะรูปแบบของการเจริญสติปัฏฐานในพระไตรปิฎก
เดี๋ยวยังติดไอ้ที่ว่า เราจะนึกถึงเมตตาคนอื่นมันไม่ได้ครับ แล้วอย่างนั้น
ขอโทษนะคะมีคนหนึ่งก็คงจะไม่ใช่คนเดียวนะคะ ก็นั่งในห้องเนี่ยค่ะแล้วท่องเมตตาตั้งหลายเที่ยว ท่องไปตั้งครึ่งชั่วโมงหรือครึ่งวัน พอออกมาก็โกรธเลย กรณีหนึ่ง ระหว่างที่ท่องเนี่ยเมตตาหรือเปล่า ถ้าเมตตาระหว่างนั้นออกมาเมตตามีได้ไหม ท่องก็ท่องไปแต่พอเห็นสิ่งที่ทำให้โกรธคนขับรถตัดหน้าก็โกรธแล้ว หลังจากที่ท่องเมตตามาครึ่งวัน และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งค่ะท่านก็ชอบมากเลยเรื่องการที่จะเจริญเมตตานะคะท่านก็เจริญเมตตาของท่านน่ะนะคะแล้วก็มีแขกมาหา ท่านก็หงุดหงิดเพราะว่าท่านกำลังเจริญเมตตาก็มีแขกซะแล้วแล้วไงคะ เป็นเมตตาหรือเปล่าที่เจริญ นั่นท่องหรือเปล่าคะ แค่ท่อง
แล้วในพระไตรปิฎกได้มีที่พระถูกงูกัดอะไรที่มีการเจริญสวดกรณียเมตตาสูตรเลยนะครับ
สวดหมายความว่าไงคะ
ก็ที่พระสวดกันนะครับ
สวดไปใจก็โกรธไปหรือยังไง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องจิตเป็นเรื่องใจนะคะถ้าเรื่องของภาวนาไม่ว่าจะสมถภาวนาหรือสติปัฏฐานวิปัสสนาภาวนาเป็นเรื่องการอบรมจิตค่ะ ต้องมีสติสัมปชัญญะที่จะรู้สภาพจิตด้วยสติสัมปชัญญะก็คือปัญญาพร้อมกับสติ ที่กำลังมีสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ ถ้าเป็นเมตตาขณะนั้นก็ต้องรู้สภาพจิตที่เมตตาแต่ถ้าเมตตาไม่มีจะไปตู่ว่าขณะนั้นเป็นเมตตาก็ไม่ได้
ขออนุญาตกลับเรียนเรื่องของการเจริญพรหมวิหารกรุณาแล้วก็เรื่องของมุทิตาอุเบกขาไปพร้อมกับเมตตาด้วยได้ไหมคะ
ค่ะก็เป็นเรื่องของการอบรมนะคะแล้วก็มีความรู้ว่าทั้งสี่อย่างเนี่ยค่ะต่างกัน คือเมตตามีความปรารถนาดีมีความเป็นมิตรต้องการให้คนอื่นมีความสุขกรุณาก็เวลาที่คนอื่นมีความทุกข์นะคะก็เห็นใจเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือให้คนอื่นพ้นจากความทุกข์ แต่ว่าเวลาที่มีกรุณาเนี่ยนะคะหมายความว่าขณะนั้นต้องเป็นกุศล ซึ่งคนที่ยังมีกุศลบ้างอกุศลบ้างเนี่ยค่ะก็จะมีอกุศลเกิดสลับได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยกรุณาคนที่ตกทุกข์ได้ยากแต่ว่ามีความสำคัญตน ได้ใช่ไหมคะ หรือว่ามีความถือตัวก็ได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องมีความละเอียดขึ้นนะคะเมื่อเป็นกุศลอย่างหนึ่งและกุศลอย่างอื่นก็ควรเจริญด้วยไม่ใช่ว่าในขณะนั้นก็ คิดถึงอย่างคนขอทานเนี่ยแล้วก็มีคนบอกว่าเขาก็ให้เงินขอทานแต่ด้วยความคิดว่าเขามีเงินมีทองมีทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าเพราะฉะนั้นก็เขาก็อยากจะช่วยคนที่ด้อยกว่า แต่จริงๆแล้วขณะนั้นนะคะก็เป็นสภาพจิตอย่างละเอียดที่ว่าแม้ให้ก็จริง แต่มีความสำคัญตนในขณะที่ให้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นกุศลจริงๆนะคะก็คือขณะนั้นไม่มีอกุศลด้วยไม่มีอกุศลเกิดสลับแต่ก็เป็นเรื่องที่ถึงมีนะคะก็เป็นเรื่องที่เป็นจริงทุกอย่างที่เป็นจริงต้องยอมรับตามความเป็นจริงคือเปลี่ยนไม่ได้แต่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าขณะนั้นน่ะไม่ใช่ตัวตนเป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่างซึ่งยังไม่ได้ดับสนิทไม่เกิดอีกเลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุปัจจัยที่สภาพธรรมะนั้นจะเกิดในระดับใดก็เกิดขึ้นเป็นไปในระดับนั้น มุทิตาก็เวลาที่มีผู้ที่ได้ดีมีสุขเนี่ยนะคะเราก็พลอยยินดีด้วยแต่ไม่ใช่โลภะ เพราะว่าถ้ายินดีเกินไปขณะนั้นก็เป็นโลภะแล้วใช่ไหมคะ พ้นขีดของความอนุโมทนาในผลของกุศลที่เขาได้ทำไม่ว่าจะเป็นใครค่ะถ้าได้ดีมีสุขได้ลาภได้ยศสรรเสริญทุกอย่างต้องมาจากกุศลกรรม ต้องเป็นผลของกุศลกรรม เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ขณะนั้นเราก็รู้ว่ามาจากเหตุคือกุศลกรรมก็ยินดีด้วยในผลที่เขาได้รับแม้แต่ว่าจะเพียงชั่วคราวนะคะเพราะว่าทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปสามารถที่จะรู้ถึงเหตุในอดีตได้ว่าทำให้เกิดสิ่งที่ ดีทางตาหูจมูกลิ้นกายซึ่งเป็นผลของกุศลก็ยินดีด้วยคือไม่ริษยา อุเบกขาก็คือว่าไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะประสบกับสิ่งที่น่ายินดียินร้ายถ้าเราไม่สามารถที่จะช่วยได้ก็ไม่เดือดร้อน
ขอความกรุณาอาจารย์ช่วย ยกตัวอย่างเปรียบเทียบอธิบายระหว่างโลภะกับโมหะให้ฟังในตอนนี้ ก็เวลาตอบอาจารย์อย่างที่ได้ยินบางทีก็จะตอบว่าโมหะบ้างหรืออะไรบ้างซึ่ง ก็ยังแยกไม่ถูกว่าอันนี้คือโลภะยังไงนะ
ค่ะ โมหะเป็นสภาพที่ไม่สามารถจะเข้าใจถูกเห็นถูกหรือรู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏ แต่โลภะเป็นสภาพที่ติดข้องต้องการเพลิดเพลินยินดี ในสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นเวลาที่โลภะเกิดก็ต้องมีโมหะเกิดร่วมด้วยเพราะความไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะในขณะนั้นมีใช่ไหมคะเกิดขึ้นพร้อมกันกับขณะที่ติดข้องต้องการเพลิดเพลินในสิ่งนั้น
ขออนุญาตหน่อยนะครับคงไม่เป็นการรบกวนกันนะ ผมสังเกตว่าถ้า เราสอนแบบไร้กระบวนท่าในอย่างยึดตาม ในพระไตรปิฎกโดยให้ไประลึกเกิดกันเองกับอีกแบบนึงที่มีกระบวนท่า ถ้ามีเด็กสองกลุ่มเทียบกันแล้วนะจ๊ะ อีกกลุ่มไร้กระบวนท่านี่มันก็ยัง ถึงเรียนเข้าใจก็บางทีก็ยังเป็นเด็กก็เป็นลิงเหมือนเดิม ตอนนี้กลุ่มนึงเข้าไปวัดแล้วก็ไปเข้าระเบียบเรียบร้อยกลับมาเขาก็ชมเชยกันเลยนะครับ มันจะแตกต่างกันยังไงหรือเราจะไปปรับยังไงดีครับ
ค่ะจะเอาคำชมเชยหรือว่าจะเอาความรู้ถูก
ก็คงความรู้ถูกครับ
ต้องอดทนค่ะหมายความว่าถ้าสิ่งใดถูกก็คงอยู่ในความถูกต้องด้วยความอดทนที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยมีความเห็นถูกอย่างนั้นด้วย โดยมากเนี่ยนะคะคนจะเอาลักษณะของสมาธิมาเป็นสติเพราะเขาแยกไม่ออก เขาคิดว่าสมาธินั่นแหละค่ะเป็นสติแต่ความจริงสมาธิเป็นเอกคตาเจตสิกส่วนสติเนี่ยเป็นโสภณเจตสิก ต้องเป็นกุศลจิตถ้าขณะที่กำลังไม่กลัวนั่นแหละเป็นกุศลหรือเปล่า หรือว่าเป็นโลภะกำลังสนุกสนานกับความที่ไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นธรรมะก็เป็นเรื่องตรงแล้วก็เป็นเรื่องละเอียดนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เนี่ยค่ะจะเอาผลคือปริมาณ ใช่ไหมคะ ทองเก๊ให้ไปกำมือหนึ่ง กับทองจริงนิดเดียวจะเอาอันไหน
ทองจริงครับ
ค่ะ ถ้าคนไม่รู้ก็เอาทองเก๊ใช่ไหมคะ นั่นคือความไม่รู้ อย่างการอุทิศส่วนกุศลเนี่ยนะคะ เวลาที่เราทำบุญกุศลแล้วเราอุทิศส่วนกุศลให้คนอื่นเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าเขารับกุศลของเราเอาไป ไม่ใช่ในลักษณะของไปรษณีย์นะคะแต่ต้องหมายความว่าเมื่อผู้นั้นรู้และเกิดกุศลจิตของตัวเองที่อนุโมทนาในกุศลของคนอื่น จิตที่ผ่องใสที่อนุโมทนาในกุศลในคุณความดีของคนอื่นขณะนั้นเป็นกุศลจิต เพราะฉะนั้นการที่ถามว่าแล้วจะได้บุญไหมไม่ได้บุญไหมจะถึงผู้นั้นไหมถึงผู้นี้ไหมไม่ใช่ถึงโดยเหมือนกับหยิบยื่นให้นะคะแต่เพราะการที่เขารู้แล้วเขาอนุโมทนาหรือไม่อนุโมทนา ถ้าเขาไม่อนุโมทนาเขาก็ไม่เกิดกุศลของเขาเองแต่ถ้าเป็นปัจจัยให้กุศลจิตของเขาเกิดอนุโมทนาเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็เป็นกุศลของเขาซึ่งเมื่อมีกุศลเกิดขึ้นต่อไปก็จะมีผลของกุศลเกิด
ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ผมนึกคำสอนของหลวงพ่อพุทธทาสได้ว่าการที่เราไปขอพรจากพระไม่ได้พรหรอกเราต้องไปทำเองมันจะตรงกันหรือเปล่าครับ
ค่ะพรวรังหรือวระหมายความถึงสิ่งประเสริฐใช่ไหมคะ
วระ ครับ
ต้องเกิดจากการกระทำเหตุที่สมควรแก่ผล
แต่แนวคิดก็คือคล้ายๆกันที่ประเด็นที่อาจารย์กล่าวเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อย่างนางวิสาขาเนี่ยค่ะไปทูลขอพรจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คือขอโอกาสที่จะกระทำกุศล ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ทำอกุศลเนี่ยไม่ประเสริฐนะคะแต่โอกาสที่จะได้ทำกุศลที่ประเสริฐเนี่ยก็มีหลายข้อ ที่ต้องไปทูลขออนุญาต มหาสติปัฏฐานไม่มีข้อสงสัยอะไรอีกแล้วเหรอคะ
อาจารย์คะขอเรียนถามนิดนึงนะคะในเรื่องคำบาลีอะค่ะ ในเรื่องของคำปฏิจจสมุปบาทนะคะอยากให้อธิบายในเรื่องของความหมายค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
ค่ะเชิญคุณสุธีค่ะ
คำว่าปฏิจจสมุปบาทะนะครับก็แยกออกมาเป็นปฏิจจะ บวกสมุปบาทะเดี๋ยวก็แยกละเอียดต่อไปอีกนะครับ คำว่าปฏิจจะก็แยกออกมาเป็น ปฏิบวกกับอายะนะครับ ปฏิจจะนะครับก็อายะก็แปลว่าไปปฏิก็คืออาศัย ก็แปลงอายะเป็นจะจะก็เป็นปฏิจจะก็แปลว่าอาศัยเป็นไป